สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมต๊อบนะครับ วันนี้เนี่ยผมอยากจะมาแนะนำ Toyota Vellfire จริงๆเนี่ยเขาจะมีตั้งแต่ตัว X ตัว V ตัว Z ตัว ZG นะครับ แต่วันนี้เนี่ยผมอยู่ใน Toyota Vellfire ZG คือตัวท็อป เดี๋ยวเรามาดูว่าตัว ZG เนี่ยเขามีความโดดเด่นที่เหนือกว่ารุ่นย่อยๆ รุ่นเล็กๆ ยังไงกันบ้างพวงมาลัยตัว ZG เนี่ยเขาจะเป็นตัวลายไม้สีดำเขาเรียกว่าตัว Metal Wood ตัว trim ลายไม้นะครับ ตัว X หรือตัวเริ่มต้นเนี่ยเขาจะเป็นลายไม้สีน้ำตาล แต่ถ้าเป็นตัวท็อปเขาจะเป็นลายไม้สีดำตัวเดียวกับพวงมาลัยเหมือนกัน ตัว ZG เนี่ยจะมีระบบ Memory ความจำ3ตำแหน่ง ฝากระโปรงท้ายเนี่ยสามารถเปิดปิดด้วยไฟฟ้าภายในรถ กระจกมองหลังแบบตัดแสงอัตโนมัติ ม่านบังแดดในส่วนของผู้โดยสารแถวที่ 2 และแถวที่ 3 ล้อแม็กลายสปอร์ต 18 นิ้ว